คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมในการปรับเพิ่มลดระดับเสียงในโปรแกรม CapCut กันมาดูกันว่ามันมีวิธีการทำยังไงได้บ้างนะครับมาดูตัวอย่างที่ผมเตรียมมาก่อนนะครับ
ตอนนั้นที่มาเปิ้นมีการ สาธิตนะเจ้าเนาะเปิ้นมาเพื่อสาธิตเกี่ยวกับ
ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเสียงดนตรีกับเสียงพูดเนี่ยมันแทบจะดังเท่าๆกันเลย ปรากฏว่าไม่มีใครเป็นพระเอกเลยนะครับ เวลาคนดูดูแล้วเนี่ยก็ดูไม่รู้เรื่อง เพราะว่าฟังก็ไม่รู้เรื่องเพราะเสียงเพลงมันไปกลบหมด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำให้เสียงเพลงมันเบาลง แล้วก็ดังขึ้นแบบ smooth ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ มาคลิกตรงแถบเสียงด้านล่างก่อนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้แถบเสียงด้านล่างเนี่ยมันมีขนาดแถบที่เล็กมาก แล้วก็เรามองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาคลิกตรงนี้ครับจุด3จุดตรงนี้เห็นไหม คลิกเข้าไปมันจะมีคำว่า Track Height ตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกเป็น Tall นะครับ มันจะขยายแท็กเสียงให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์มาด้านหน้านิดนึงนะครับ ประมาณสัก1วิ นะครับ แล้วผมก็มากดตรงที่เสียงด้านล่างนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างด้านขวาขึ้นมาให้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม จากนั้นนะครับ ผมก็จะ มากดตรงนี้ครับ กดเข้าไป1ทีจึ้งนะครับ มันก็จะมีจุดขึ้นให้ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์เนี่ยมาชนกับ ตอนที่คุณป้าคนนี้เสียงเขากำลังจะมาละ ผมก็จะลดระดับเสียงเพลงลง โดยการนะครับเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์นะครับมาด้านหน้าคลิปนะครับให้ชนคลิปด้านหน้าคลิปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นตรงนี้ครับปรับให้เป็น-12 12 แล้วก็กด enter ไป จะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้ระดับเสียงตรงคุณป้าเนี่ยลดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา preview ดู
ตอนนั้นที่มาเปิ้นมีการ สาธิต
ดีขึ้นเห็นไหมฮะ
สาธิตเกี่ยวกับ การทำชาการทำปุ๋ยหมักการทำฮอร์โมนไข่เนาะพอดี
เสียงดนตรีเนี่ยก็จะเบาลงนะครับทำให้เสียงคุณป้าเนี่ยได้ยินชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่พอตอนสุดท้ายเสียงคุณป้าสิ้นสุดลงเนี่ยผมอยากให้เสียงดนตรีมันดังขึ้นเป็นเสียงปกติ วิธีการนะครับก็จะเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์มาไว้สิ้นสุดตรงที่คุณป้าพูดเสร็จ จากนั้นผมก็จะกด keyframe เข้าไปตรงนี้1ทีจึงนะครับ แล้วก็เลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์ออกมาด้านหลังประมาณสัก1วิกาวนะครับท่านผู้ชมกาวห่างประมาณสักเท่านี้ก็ได้นะครับ ประมาณสัก1วิเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ ปรับตรงเดซิเบลตรงนี้นะครับเนี่ย ให้เป็น0กด enter นี่ ด้านหลังนะครับ เสียงเพลงก็จะดังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ
เขาบ่ได้ใจสารพิษอย่างสักอย่าง
ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปรับเพิ่มลดระดับเสียงใน CapCut นะครับท่านผู้ชมก็เอาไปประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับคลิปของท่านผู้ชมนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีช่วงหนึ่งต่ำช่วงหนึ่งสูงช่วงหนึ่งต่ำช่วงหนึ่งสูงนะครับท่านก็ไปปรับให้มันเหมาะสมกับงานของท่านได้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผมนะครับ